ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ เนาะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อ ความรัก โกรธกันมีปัญหากันหรืองอนกันอยู่ตอนเนี้ย เขาว่าอยากจะง้อคุณหรือเปล่า เป็น pick a card นะคะ มีให้เลือกสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง <laughs> กองที่สามคืออันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เลือกเอานะคะ อันนี้จะใช้ไพ่เอ่ออันเดียวกันเนาะ มัน ไม่มีสัญลักษณ์อะ ก็ให้ไอ้นี่เองแล้วกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะ อืม ถ้าใครนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้นะคะ ติดต่อแนมได้ที่เพจหนอนแดง Delivery นะคะ สามารถขอจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าจะถามเป็นคำถามก็ได้นะคะ มีทั้งแบบข้อความเสียงแล้วก็เป็นแบบพิมพ์ข้อความนะคะ แบบเผื่อใครแบบเออไม่อยากรอคิวหรือว่าแบบเออเอาเป็นคำถามก่อนง่ายๆดีอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าเขาอยากจะง้อคุณหรือเปล่า ค่ะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งบ้างคะ กองที่หนึ่งเป็นอันนี้นะ เราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เรามาดูความรู้สึกเขาก่อนสิว่าการที่เราโกรธกันหรือมีปัญหากันตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงบ้างอะที่แบบโกรธหรือมีปัญหากับเราเนาะ งอนกันไม่เข้าใจกันอะไรก็ได้นะ อืม เรามาดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่นะ ตั้งสมาธินะคะ นึกถึงหน้าเขานะ <laughs> โอ้ยไพ่จะร่วงตลอดเลย ไพ่เยอะเนาะ อืม อ่ะ เรามาดูสิว่าแล้วเขารู้สึกไง ที่มีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย เขารู้สึกไง รู้สึกยังไงบ้าง ชุบ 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 อ่ะ มาดูกัน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะ คิดถึงอ่ะ ดูสิไพ่ใบแรก อยากที่แบบจะมีวันเวลาที่กลับมาดีๆกันเหมือนเดิม ทำยังไงนะที่จะแบบสามารถฝ่าฟันอุปสรรคขัดขวางระหว่างเราสองคนไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงแล้วก็อยากจะรู้นะว่าเราเป็นยังไงบ้างในช่วงที่เรามีปัญหากันเนี่ย เธอเศร้าใจบ้างไหม เธอโอเคบ้างไหมอะไรเงี้ย แอบคิดแอบจินตนาการแอบเพ้อฝันด้วยนะว่าเราจะได้คุยกันกลับมาดีกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ อยากมีเรื่องอยากหาเรื่องนะ หาเรื่องอะไรสักอย่างนึงอะบอกว่า เพื่อจะได้คุยกับคุณนะอาจจะแบบว่าเฮ้ยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นหน่อยสิหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ได้อุบัติเหตุอะไรสักอย่างก็ได้เนาะขึ้นมาเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยให้เราบอกว่าได้แบบมีอะไรที่แบบมาติดต่อกันเหมือนเดิมได้ไหมคุยกันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมถึงแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นอายุฐานะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทัศนคติหรือแม้แต่สังคมที่อยู่แตกต่างกันก็ตามอะแต่ว่าเขาอะก็อยากที่จะแบบ เรียนรู้อยากที่จะมาใกล้ชิดเราหรืออยากที่แบบจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเราอะมากขึ้นกว่านี้ได้ไหมอะไรได้ไหมเนาะอะไรเงี้ยคือไม่อยากที่แบบจะเสียเราไปหรอกจริงๆแล้วเนาะยังอยากที่แบบเออจะมีเราอยู่นี่แหละเป็นอยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันเนาะว่าแล้วเขาว่าอยากจะง้อคุณหรือเปล่าอะ อยากจะง้อคุณไหมเราจะใช้ไพ่ฟังใจเนาะ ใช้ไพ่ฟังใจนะ อืม นึกถึงหน้าเขานะ ตั้งสมาธินะคะ นึกถึงหน้าเขาคนกองที่หนึ่ง เขาอยากง้อคุณหรือปะ คนกองที่หนึ่ง มาดูกันนะคะ ไพ่ฟังใจ ฟังใจทาโร่นะ อืม ถามว่าเขาอยากกลับมางอคุณไหมอยากสิคะ อยากอยากอยากให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยกลับมาแบบมีความสุขเหมือนเดิมยังอยากที่จะมีคุณอยู่เลยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะเนี่ยมีแอบคิดเรื่องสิบแปดบวกกับคุณด้วยนะอะไรด้วยนะมองว่าถึงแม้จะยากยังไงหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีอุปสรรคอะไรแค่ไหนอ่ะก็อยากที่จะฝ่าฟันเข้ามานะอืมแต่เขาไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยเขายังมีคุณค่ากับคุณอยู่หรือเปล่าหรือว่าความรักเนี้ยคุณยังแบบ เห็นว่ามันมีค่าอยู่ไหมคุณยังอยากที่จะแบบจะได้มันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะพยายามเนียนๆมานะค่อยๆเตาะมาทีละนิดทีละนิดเพื่อดูซิว่าเฮ้ยมาหยอดคุณซิว่าเฮ้ยถ้าหยอดไปแล้วอะคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะมีกิริยาเอ่ออากับกรีกิริยายังไงเนาะคือเหมือนแบบ คุณจะแบบ ยังแบบมีแบบปฏิกิริยากับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาแหย่ๆดูเนาะแต่ว่าถ้าคุณแบบ ถ้าคุณรู้สึกกับเขาอะก็แนะนำว่าอย่าเล่นตัวมากนะคะคนกองนี้เหมือนแบบว่าแสดงให้เขารู้เนาะเพราะเขาว่าไม่แน่ใจว่าคุณอะยังแบบชอบเขาเหมือนเดิมไหมหรือยังรู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิมไหมอะถ้าหากว่าเขาเห็นคุณนิ่งๆเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วแล้วเขาก็อาจจะแบบ ปล่อยคุณไปจริงๆก็ได้นะเนาะอะไรอย่างเงี้ยอะ แล้วเรามาดูกัน ไพ่ข้อความเนาะจากคนที่เลือกกองนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับ The Voice from Your Secret Admirer นะคะ ของพี่มุกนะ อ่ะ ใบแรก My love my beloved kiss is sweeter than strawberry cheesecake ก็คือเขานึกถึงจูบของเรานะ มันช่างหวานหวานหวานยิ่งกว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กอีก ถ้ายังไม่ได้วะถ้ายังไม่ได้จูบก็อยากจูบจะแย่แล้วเนี่ย คิดถึงจูบของเรานะ ของของของคุณกับเขาอะอืม คิดถึง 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 อะไรเงี้ย อะ I love watching you enjoy eating ก็หมายความว่าฉันชอบที่จะมองคุณแบบกินเนาะ อาจจะแบบคุณกินได้อร่อยอร่อย กินแล้วดูน่ารักดี กินแล้วแบบ มันดูแบบดูแบบ อาจจะดูน่ารัก มีความ cute ที่มีความแบบไม่ต้องมีมาดไม่ต้องอะไรบางอย่าง เหมือนแบบเขาชอบอะ I still have so many picture of us even some that you never seen หมายถึงว่าเขาอะมีรูปของคุณกับเขาเยอะมากเลยนะ จริงๆแล้วอะบางรูปคุณอาจจะแบบไม่เคยเห็นหรือไม่รู้ด้วยซ้ำเอ้ยมีรูปนี้เลยเหรอ แอบถ่ายไว้ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ไปสุดท้ายนะคะ Maybe you don't even know that I'm your real loyalty เอฟ ซี คุณคงไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยคอยตามส่องคุณออนไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram อะไรก็ตาม เขาคอยส่องคอยตามเป็นเหมือนแบบ เอฟ ซี ผู้ซื่อสัตย์อะไรเงี้ยเหมือนตามไอดอลหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะเหมือนเวลาที่เราแบบชอบไอดอลนะเราก็จะชอบติดตามใช่ไหมคะแบบเปิดดูบ่อยๆอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็เป็นเหมือนกัน อะไรอย่างนี้นะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองบ้างคะเป็นอันนี้นะคะกองที่สองเนาะอ่ะเราจะวางไว้ตรงนี้นะ วางไว้ก่อนอ่ะแล้วเรามาดูกันมาดูความรู้สึกเขานะ ว่าแบบทะเลาะกันแบบเนี้ยมีปัญหากันแบบเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างอะที่ทะเลาะที่มีปัญหากันเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างเนาะจะใช้ไพ่สำรับไพ่นี้นะคะไพ่รักทาโร่นี่ชื่อก็สมกับคลิปเนาะไพ่ความรักเกี่ยวกับความรักไพ่รักทาโร่มาดูกันก่อนว่า เขารู้สึกยังไง ตั้งสมาธินะนึกถึงหน้าเขา อืม ว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่เราทะเลาะกันตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงบ้าง ความรู้สึกของเขา ขอดูความรู้สึกของเขา ชุบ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 อืม ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ เขาเหรอ โอ้ย เขานี่ก็เครียดนะ เครียดหนักเลยแหละ ไม่ใช่ไม่เครียดนะ อาจจะแบบไป hang out กับเพื่อนหรือแบบดูเหมือนแบบเฮ้ยไปเที่ยวสนุกสนานเปล่านะคะ ความจริงอะไปดื่มเพื่อให้ลืมจ้าบางทีอะเนาะ แล้วให้เพื่อนคอยปลอบใจอะไรเงี้ย คิดถึงนะช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ ที่มีความสุขกันอะไรเงี้ย เหมือนคุณกับเขาอะทะเลาะกันเพราะเรื่องมีมีแบบเรื่องความหึงหวงไหมคะ ความไม่แบบ ไม่ไว้วางใจอะไรกันบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย โอ้เขาเองก็แอบมีรู้สึกนะ ถึงความแบบยังไม่ไว้วางใจอะไรคุณบางอย่างอยู่ หรืออาจจะมีความเชื่อใจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย หรือว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ คุณนี่แอบแบบระหว่างที่ทะเลาะกันเนี่ย คุณแอบไปแบบกะเลาะกะติกกับใครแล้วหรือเปล่า แอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วอะเขาอะนึกถึงแม้เขาจะเหมือนแบบใช้ชีวิตปกติประจำวันนะ ไปเรื่อยๆ แต่ความจริงแล้วอะเขาอะอยากคือแบบทำเพื่อแบบให้ลืมคุณน่ะ เออทำเพื่อให้ลืมว่าเรามีปัญหากันอะไรเงี้ย จริงๆเราคิดถึงคุณนะ อยากจะโทรหาแหละอยากจะแบบมาคุยกันใหม่ได้ไหมอยากจะมาเคลียร์ใจเนาะจริง ๆ แล้ว เอ๊ะ คนกองนี้นี่เหมือนแบบนะ เหมือนแบบว่าเอาเรื่องที่เหมือนมีปัญหากันนะเก็บไปคิดด้วยนะ เก็บไปคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อแบบเหมือนแบบ อยากจะรู้ว่า เอ้ย มันผิดตรงไหนนะ มันพลาดตรงไหน มันอะไรตรงไหนนะ มันแบบทำไมมันถึงต้องทะเลาะกันด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วเรามาดูกัน เราจะใช้ไพ่ฟังใจนะว่า เขาอยากจะง้อคุณไหม เขาอยากจะง้อคุณไหม คนกองที่สองนึกถึงหน้าเขาไว้ เขาอยากจะง้อคุณไหม คนกองที่สองนะ ตั้งสมาธินะ โอ้ยตายแล้วแต่เดียวไพ่ร่วง อืม เขาอยากจะง้อคุณไหม เขาอยากจะง้อคนกองที่สองไหมคะหกใบ อุ้ยโทษค่ะ คนกองที่สอง ดูสิ อืม โอ้ย ไม่ใช่ว่าไม่อยากง้อนะคะ คิดถึงวันเวลาเก่าๆที่มีกับคุณจะแย่แล้วเนี่ย อยากอยากที่แบบว่า คืออยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์จะแย่แล้วเนี่ย คิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณด้วยนะ คนกองเนี้ยไม่รู้ สิบแปด บวกกันหรือยัง ถ้าไม่ สิบแปด บวกก็แบบ หืม คิด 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 คิดวนเวียนเนาะ คิด คิด คิดอยู่นั่นแหละ อยากจะให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย แต่แบบตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีอะ อยากดูอารมณ์คุณก่อนว่าแบบ เฮ้ย คุณเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง แล้วตอนนี้อาจจะเจ็บอยู่ด้วยนะ เจ็บมากนะ ไม่รู้มีคำพูดหรือมีอะไรที่ทิ่มแทงใจกันหรือเปล่า ทำให้แบบเหมือนแบบจุกอะ ตอนนี้จุก จุก จุกมาก อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อาจจะต้องแบบ แบบ คืออยาก อยาก อยากคืนดี แต่ว่าเหมือนแบบยังจุกอยู่ ยังแบบ โอ๊ย ขอขอหายจุกก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าขอขอหาวิธีเข้ามาก่อนนะ ขอดูท่าทีคุณด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออเนาะว่าจะเข้ามายังไงดีอะไรดีอะไรเงี้ย อ่ะ งั้นเรามาดูข้อความของคนกองนี้กันนะ กองที่สองนะคะ มา ข้อความแรก I wanna grow old with you โอ้โห ฉันน่ะอยากจะแก่ไปด้วยกันกับคุณนะเนี่ย เขาคิดถึงแบบอยากอยู่กับคุณไปยาวๆเนาะความสัมพันธ์เขาไม่ได้อยากให้มันจบลงแค่นี้หรอกค่ะ I can't accept the truth that I'm a troublemaker ฉันน่ะไม่สามารถยอมรับได้หรอกนะว่าฉันเป็นคนสร้างปัญหาเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นคนผิดหรือเปล่าคะ ในการทะเลาะกันครั้งนี้เขาเป็นคนที่สร้างแบบทำให้ทะเลาะกันหรือเปล่าสร้างเรื่องขึ้นมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเขาเป็นไงเขาก็แบบยอมรับไม่ได้นะอีโก้นะไม่ยอมรับความผิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อันที่สาม I don't know what to do นี่ไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆเนี่ย โอ้ยเหมือนกับไพ่ฟังใจเลยเนี่ยแบบ ตอนนี้ทำไงดี ยืนงงอยู่ ยืนงงในดงกล้วยอยู่นะ เออ ไม่รู้จะทำไงกับความสัมพันธ์นี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ไปที่สี่ seeing the tear from you can break my heart โหย คนกองเนี้ยเขารู้สึกว่าการที่ได้เห็นคุณเสียใจอะหรือการที่เห็นคุณร้องไห้หรือเห็นน้ำตาของคุณ มันแบบทำให้หัวใจฉันนี่แตกสลายได้เลยนะ เขาเองก็เสียใจนะ ที่ทำให้คุณเสียใจอะไม่ได้ตั้งใจหรอกเนาะมองว่าเขาเองอะก็ไม่ได้อยากให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ อืม ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่า ใครที่เลือกกองที่สามบ้างคะ อันนี้นะ ของคนกองที่สามนะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้างเนาะที่มีปัญหากับคุณอยู่ตอนเนี้ย ที่เราทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ย เขารู้สึกยังไงอะ เขารู้สึกยังไงกับมันเนาะ อืม อ่ะ คนกองที่สามนะ ถ้าออกมาว่าไม่รู้สึกอะไรนี่แย่เลยนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น <laughs> อย่าเพิ่งโกรธกันนะคะอ่ะเดี๋ยวนะตั้งสมาธินะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาเนาะ อืม นึกถึงเขาอ่ะ อืม เขารู้สึกยังไงบ้างที่มีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงเนาะกับคนกองที่สามบ้าง อ่ะ มาเราจะขอหกใบ เขารู้สึกอย่างไร อืม โอ้โห เขาอะอยากจะเสกสรรแบบ อยากที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาใหม่นะ ให้ได้อย่างใจด้วยนะ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยประสบความสำเร็จ อยากที่จะกลับมาแบบรักกันอีกครั้งอะ อยากที่แบบเนี่ยจริงจังกับคุณนะ เขาอะจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่จริงจังนะ จริงจังมาก บางทีอาจจะคิดถึงขั้นแบบเฮ้ยมีครอบครัวด้วยกันในอนาคต หรือว่าแบบได้เป็นแฟนกันอะไรกัน อยากจะค่อยๆสร้างความสัมพันธ์เนี้ยขึ้นมาใหม่ อย่างแข็งแรงมั่นคงด้วยนะ และช่วยกันสร้างด้วยนะ คือเมื่อก่อนไม่รู้แหละ ถ้าใครอ่ะเป็นคนที่ action มากกว่ากัน คือคุณอาจจะ action มากกว่าเขา หรือ เขาอาจจะ action มากกว่าคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่การที่คุณทำอะไรให้เขามากกว่าที่เขาทำอะไรให้คุณ แต่ต่อไปเนี้ยจะไม่ใช่ละ เขาว่าอยากให้ความสัมพันธ์อะ ช่วยกันอะต่างคนต่างช่วยกัน action เท่าๆกัน ต่างคนต่างแบบมีการแบบเข้าหากันมากขึ้นเนาะ แล้วให้มันเติบโตแข็งแรงเหมือนอย่างต้นไม้เห็นไหมคะ เขาปลูกต้นไม้อยู่ <laughs> เนาะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาห่างจากคุณไปหรือแบบ แสดงว่าคนกองเนี่ยมีประเด็นและห่างกันไปด้วยนะ ห่างกันไปปุ๊บเหมือนเขาคิดได้อะเขาแบบเศร้ามากนะ เศร้าเครียด และกลัวว่าคุณจะไปมีใครใหม่ด้วยแบบเศร้าแล้วก็รู้สึกผิดด้วยนะกับสิ่งที่แบบเมื่อก่อนอะเขาอาจจะไม่เคยแบบปกป้องความรู้สึกของคุณเลย หรือว่าแบบเฮ้ยเขาอาจจะแบบไม่เคยทำแบบอะไรดีๆกับคุณเลยแม้แม้แต่การที่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบสิ่งนั้นฉันไม่ชอบสิ่งนี้ทำแบบนี้ได้ไหมหรือว่าแบบ หรืออะไรที่คุณไม่ชอบคุณอาจจะเคยบอกเขาแต่เขาอาจจะไม่เคยสนใจก็แล้วไงอะก็ฉันอยากทำแบบเนี้ยก็ฉันก็จะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วเขาจะปกป้องคุณนะอืมเขาอยากปกป้องความรู้สึกของคุณน่ะจริงๆแล้วการที่มีปัญหากันน่ะ โอ้เขาอยากปกป้องความรู้สึกของคุณเมื่อก่อนน่ะเขาอาจจะไม่เคยให้ความสัมพันธ์อะไรที่ชัดเจนกับคุณด้วยเขาอยากจะอยากจะมาให้สถานะที่ชัดเจนนะเนี่ย คนกองเนี้ยหรืออยากทำความรักอะไรให้หรืออยากทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นเนาะเมื่อก่อนอาจจะแบบคบกันอาจจะคบกันแล้วก็ได้แต่แบบก็ยังทำท่าเหมือนแบบเอ๊ะรักฉันจริงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเนาะครั้งเนี้ยเขาอยากจะมาจริงจังแบบชัดเจนจริงๆละเออกับความรู้สึกของเขาเองกับความสัมพันธ์นี้เนาะอะ มาแล้วมาเข้าไคลแม็กซ์กันว่าเขาอยากจะง้อคุณไหมเอ๊ะต้องเปิดเพิ่มไหมเนี่ยกองเนี้ยหวานแหววมากนะคะกองนี้ <laughs> ลูกดวงบอกเปิดเถอะค่ะ <laughs> อะ อืม เรามาดูกันนะว่าอ้าวเราจะใช้ฟังใจนะ เขาอยากง้อคุณหรือเปล่าตั้งสมาธินึกถึงเขา ตั้งสมาธิและนึกถึงเขานะคะ แล้วที่มีปัญหากัน เขาอยากง้อคุณไหม เนาะ อืม เขาอยากจะง้อคุณไหม โอ้ย เออเออเดี๋ยวนะ ขอจัดไพ่หน่อยนะคะอืม ไม่เป็นไรเนาะหมอกเอออาจจะวางไม่ค่อยสวยนะ <laughs> อืมอ่ะ ถามว่าอยากจะง้อคุณไหม อยากสิ ไม่ใช่ไม่อยาก อยาก อยากเนาะ แต่ก็เพราะเขากลัวไงที่จะต้องเสียคุณไปอ่ะ เขารักคุณน่ะ เห็นไหมคะ เขารักคุณทั้งหมดของหัวใจเลยนะ ดูสิ เขากลัวที่จะเสียคุณไป เขาอยากที่ยังอยากที่จะเดินทางต่อไปกันด้วยกันกับคุณเห็นไหม เขาจะ action เข้ามาหาคุณแน่ๆค่ะ ในเร็วๆนี้นะ ไม่นานไม่นานนี้แน่นอน เขาอะมีการวางแผนด้วยนะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไงอะไรยังไง แล้วเขาคิดด้วยนะว่าถ้าสมมติว่าคุณปฏิเสธเขาหรือคุณแบบดื้อด้านไม่ค่อยยอมแบบว่าแบบ แบบประมาณว่าไงอาจจะแบบ อะไรอะเขาเรียกว่าเหมือนแบบอาจจะแบบไม่ได้ยอมให้เขาในทันทีหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ยอมแพ้เลยนะ จะเข้ามาจะแบบ action เข้ามาจนกว่าคุณจะแบบยอมคืนดีกับเขาอะเออเขาไม่อยากเสียคุณไปนะคนกองเนี้ยหวานจัง อืม อ่ะแล้วเรามาดูข้อความนะ ของคนกองนี้นะคะ กองที่สามอืม ใบแรก no one can replace you นี่ไง ไม่มีใครแทนที่คุณได้นะคะ เขาบอก ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลยทีเดียว ใบที่สอง please come to feel my heartbeat อุ้ยอยากจะดึงคุณเข้ามากอดละ อยากจะแบบว่าให้คุณแบบได้ยินเสียงหัวใจของเขาอะไรเงี้ย ดึงคุณมาซบอกเขาอะไรเงี้ย เหมือนเขาได้เป็นคนที่ปกป้องคุณเนาะ อืม อ่ะ Do you still wanna see me อุ้ย คุณยังต้องการที่จะเจอเขาไหมเนี่ยกลัวเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกันนะว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วหรือเปล่าจะตัดเขาไปแล้วแบบไม่อยากเจอเขาแล้วไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อืม I never delete our picture and videos หมายความว่าฉันไม่เคยลบรูปภาพหรือวิดีโอที่เรามีร่วมกันเลยนะ หรือว่าที่มี หรือว่าเขาอาจจะเซฟมาหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่เคยถ่ายร่วมกันหรือยังไงก็ตามเนาะ อืม เขาก็แบบแอบเซฟมาอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เคยลบอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ